เด็กหญิงเกือบไม่รอด หลังถูกหนูแฮมสเตอร์กัดเข้าที่นิ้ว อันตรายถึงชีวิต หนูน้อยเซฟไฟสวอนเนกในซอมเมอร์เซตประเทศอังกฤษได้เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ที่มีชื่อว่าบลูในวันหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังเล่นแล้วอุ้มบลูอยู่ในมือนั้น มันก็ได้ใช้ฟันกัดเข้าที่นิ้วของเธอ ด้านลูซีวัย สามสิบเอ็ด ปี คุณแม่ของเด็กสาวรายนี้ได้กล่าวว่า หลังจากนั้นลูกสาวเธอก็ได้รับยาปฏิชีวนะ แต่นิ้วของเธอนั้นกลับบวมขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มมีผื่นขึ้นที่แขน คุณแม่กล่าวว่าเธอได้เจาะเลือดและเซฟไฟเธอดูเจ็บปวดมาก จากนั้นเธอก็เล่าต่อว่าลูกสาวของเธอนั้นได้รับยาปฏิชีวนะ และเธอก็หวังว่าอาการป่วยที่เกิดขึ้นจะหายทางนี้ที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่มักจะได้ยินเรื่องที่ผู้คนมักจะมีอาการติดเชื้อหลังถูกลูกสุนัขและแมวกัด แต่ไม่ใช่สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวจ้อยอย่างหนูแฮมสเตอร์ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอกลับได้รับข่าวร้าย ลูซีกล่าวว่าฉันเห็นผื่นสีแดงที่น่ากังวลบนแขนของเธอ และในตอนนั้นฉันรู้ทันทีว่าเราต้องพาเธอไปที่ห้องฉุกเฉิน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ได้ใส่สายน้ำเกลือให้กับเธอทันที เนื่องจากเซฟไฟนั้นมีอัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วกว่าปกติ ทั้งนี้ในตอนแรกหนูน้อยเซฟไฟต้องโดนแยกกักตัว เนื่องจากความกังวลที่ว่าเธอจะต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตัวเธอร้อนเป็นอย่างมาก แต่โชคดีที่เธอนั้นมีผลตรวจเป็นลบ ในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอได้รับการทำแผล หลังจากทายาชาและได้ล้างแผลแล้ว การติดเชื้อดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเข้าสู่หัวใจของเธอ และเธออาจจะไม่รอดชีวิต ด้านเจ้าบูหนูแฮมสเตอร์เจ้าปัญหา ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่กับญาติชั่วคราว อย่างไรก็ตามด้านระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษได้ออกมาให้คำแนะนำว่าการติดเชื้อจากการกัดของหนูแฮมสเตอร์นั้นหาได้ยากกว่าการโดนสุนัขหรือแมวกัด และถ้าหากมีอาการบวมจากการโดนกัดนั้นควรจะรีบไปพบแพทย์โดยด่วน ทั้งนี้ที่ผ่านมาเคยมีอดีตตำรวจหญิงรายหนึ่งโดนหนูแฮมสเตอร์กัด ในตอนแรกเธอมีอาการชาที่ลิ้นและมือ เมื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลเธอเริ่มมีอาการโคม่าและเสียชีวิตลงในที่สุด